มีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งที่ทรีตเองไม่ได้เล่าเรื่องให้โมจิฟังว่าเธอเองมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ทางด้านของอีกฟากหนึ่ง เธอคนนั้นที่เป็นเพื่อนของทรีต ที่ได้ตามหาทรีตแต่กลับไม่รู้เลยว่านั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอ อยากจะออกไปเผชิญกับโลกภายนอก โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมช่อง Ninso Ch ครับจากที่เปลี่ยนเป็นแบบสหภาพไทย ที เอช ก็เป็นทำไงดูเยอะ ที เอช อะไรเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น Ninso Ch แทนครับอืม เปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบันแล้วนะ แล้วก็เรื่องที่ว่าคลิปอิตาลียุคของโลกกับเยอรมันเอาคืนฝ่ายสัมพันธมิตรไม่ได้ไปต่อเพราะว่าในอัปเดตของ Warcaller Mod หนึ่งจุดสองห้า คือมันดันแบบอัปเดตไปได้ครับผมโคตรเซ็งเลย ก็เลยจึงทำการลบ mod เก่าออกแล้วก็ เอา mod ใหม่มาใส่แทน mod คอมมิวนิสต์นี่แหละเออ ซึ่งโดยประวัติที่เราจะเอามาเล่าในครั้งนี้ครับก็คือประวัติของ trick นั่นเองครับผม trick เป็นใครมาจากไหนที่ไหนอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ เป้า ข้อมูลข้อมูลของ trick อายุ ยี่สิบสี่ เพศเพศหญิงแล้วก็เป็นเพศ non binary ด้วยครับผม non binary คืออะไรก็คือประมาณแบบชอบทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่แหละเออเอาง่าย เผ่าพันธุ์ของ trick หมาป่าส่วนสีประจำตัวของ trick ก็คือสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองครับผม เรื่องราวของ trick trick ครับผมก็อาจจะกล่าวถึงในช่วงที่เหตุการณ์ก่อนที่ทริคจะไปว่านกระต่ายนั่นเองครับผมคือเมืองฟอสติ้งนี่แหละเหมือนหมู่บ้านนะแต่ก่อนอ่ะอืม แล้วจากนั้นครับทริคก็ได้มาเจอหิมะที่ถล่มทางกลับบ้านของทริคนี่เองครับ เฮียแม่งชื่อเหมือนกันชิบหายคนเรียกลิ้นจนพันกันเลยเนี่ย แล้วก็ได้เจอก็เป็นพี่ชายแม่แล้วก็ตัวของน่าจะเป็นคุ้งมันละมั้ง ไอตัวซึมๆมันร้องไห้ด้วยแหละอืม ก็เรื่องราวก็เป็นประมาณว่าแบบคือออกตามหาทรีแล้วก็จะได้แบบไปผจญภัยอะไรพวกนี้ครับ ไปเมืองนู้นเมืองนั้นเมืองนี้บ้างอะไรนี่ครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาเจอทรีทอม คำเตือนอันนี้ spoil เลยนะ แค่นี้แหละ การปรากฏตัว การปรากฏตัวของ trick อยู่ในภาค Wandering Wolf Trick ไม่รู้อ่านผิดหรืออะไรขออภัยด้วยนะ ส่วนพันธมิตรของทริคก็มีตัวหลักอยู่สามตัวก็คือทรีโมจิโมซี่ส่วนตัวประกอบก็ขึ้นรูปให้ดูนี่ ศัตรูของ trick trick ไม่มีศัตรูรอบด้านครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับประวัติของ trick ซึ่งก็ อ่ะ บอกเหตุผลก่อนเลยคือสาเหตุที่พี่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่า เรื่องของที่ว่าคือเรื่องเรียนนี่แหละ แล้วก็เรื่องของติดศูนย์มศแล้วก็รวมถึงเรียนซ้ำด้วยครับผม เรียนซ้ำไม่ได้หมายถึงว่าเรียนซ้ำชั้นครับผมคือเรียนใหม่หมดเลยครับผมเอามาแบบ reset เนาะ ส่วนคลิปข้างหน้าอาจจะเป็นอะไรยังไงต่อไปครับผมก็อย่าลืมติดตามช่องนี้แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูกันนะ บาย